หมดแล้ว
กี่เวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ครับ
สามห้าสามหกสามสิบเจ็ด
ดูสิ
สามสิบเจ็ดอืม
สามสิบเจ็ดไหม
ไอไหนคะ
โอ้โห จะมิดละ จะมิดละ
นี่เดี๋ยวมันก็จะตบมือกันนี่แหละ เรียนก็แมวหัวหน้าทีก็แม่จำได้
อ่า จำได้จำได้ ตกแล้วตกแล้ว
ตกแล้วค่ะ
ตกแล้ว
พระอาทิตย์ตกแล้วค่ะ
มาดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหมคะ
มาดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เออ
ตกในเวลา 16 นาฬิกาโอ้ขออภัยค่ะ 18 นาฬิกา 37 นาทีเป๊ะตามพยากรณ์อากาศค่ะ
เมื่อตอนเช้าตื่นกี่โมงครับ
ตอนเช้าวันนี้เราตื่นตีสี่ค่ะ นั่งนั่งรถจากอุตรดิตถ์มาขึ้นเครื่องที่พิษณุโลกแล้วต่อมาดอนเมืองนั่งเครื่องจากดอนเมืองมาภูเก็ต
นั่น
เพื่อมาดูพระอาทิตย์ตกค่ะ ฟินผุดผุดค่ะ ขอบอกเพฤไทยรายงานณแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตค่ะ